สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมณฑานะคะ จะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ เป็นไงคะ คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองเป็นไงคะทำการบ้านกันเสร็จหรือยังคะ วันนี้มาเรียนคลิปที่สามค่ะ ในหัวข้อเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีนะคะ การใช้สำนวนไทยแผนผังนะคะ แผนผังการใช้สำนวนไทย มาดูสำนวนค่ะ สำนวนใช้กล่าวเปรียบเทียบที่กระชับคมคาย ครูก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ กระดี่ได้น้ำ คำว่ากระดี่ได้น้ำนะคะ กระดี่ตัวนี้เป็นสัตว์น้ำหรือปลานะคะ พอน้ำมาเขาก็ดีใจนะคะ ดีใจเหมือนกระดี่ได้น้ำ เอ่อ เราก็เอามาเปรียบสำนวนนะคะกับคนนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เขามีความดีใจมากอยากเป็นเพื่อนกับครูเนี่ย แม้นี่เธอแสดงอาการเหมือนกระดี่ได้น้ำเลยนะ กระดี่ได้น้ำนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของสำนวนต่อไปค่ะ ตาลยอดด้วนนะคะ ตาลนี่คือต้นตาลของเรานี่เอง ถ้าตัดยอดไปนะคะ มันก็ตายนะคะ แต่ถ้าเป็นพืชชนิดอื่นตัดแล้วอาจจะแตกกิ่งก้านสาขา แต่ตาลเนี่ยพอตัดแล้วตายเลยนะคะ ตาย ตาลยอดด้วน เปรียบได้กับเออไม่เจริญก้าวหน้าในการงานและนะคะ หรือสามีภรรยาแต่งงานกันนะคะ อย่างเช่นเอ่อแต่งงานกันแล้วไม่มีบุตรนะคะ เอ่อไม่มีบุตรสืบสกุลนะคะนะคะ ก็เหมือนตาลยอดด้วนหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มัดมือชก หมายถึงบังคับหรือใช้วิธีการใดๆให้อีกฝ่ายหนึ่งตกอยู่ในสภาวะจำยอมนะคะ โดยไม่มีทางสู้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พิธีกรงานเลี้ยงปีใหม่ เชิญครูแตงนะคะ ขึ้นไปกล่าวคำอวยพรนะคะ แต่ไม่ได้บอกกล่าวเลยว่าให้ครูแตงขึ้นไปพูดนะคะ อย่างนี้เรียกว่ามัดมือชกเลยค่ะ ต่อไปค่ะสุภาษิตใช้สอนใจให้ประพฤติดีนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างให้เรียนดูนะคะ ตัวอย่างแรก ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ กตัญกตกตัญญูกตเวทีนะคะ ผู้มีพระคุณนะคะนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะย่อมก่อให้เกิดสุขนะคะ สอนให้ รู้จักความสามัคคีในหมู่คณะนะคะต่อไปค่ะธรรมย่อมรักษาผู้ที่ประพฤติธรรมนะคะคือสอนให้คนทำความดีนั่นเองนะคะสอนให้คนทำความดีนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำพังเพยใช้เปรียบเทียบให้ตีความเข้ากับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะยกตัวอย่างไก่เห็นตีงู งูเห็นนมไก่คือรู้ความผิดของต่างฝ่ายต่างรู้ความผิดกันความความผิดหรือความชั่วนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้นะคะ เอ่อต่อไปน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลานะคะอันนี้ก็คือเอ่อ ที่ใครที่มันนะคะอย่างเช่นน้ำมาปลากินมดมดก็ลอยในน้ำปลาก็กิน นะคะพอน้ำลดมดกินปลาปลาตายแล้วมดก็กินปลานะคะก็ต่างฝ่ายต่างที่ใครที่มันนะคะเออที่กูมึงอย่าว่าที่ข้ามึงอย่าโวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ใครที่มันนะคะต่อไปเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคะ เอ่อ อันนี้คือประพฤติตามผู้ใหญ่นะคะมันจะเป็นผลดีผลดีกับตัวเองนะคะอันนี้คือการใช้สำนวนนะคะแล้วก็ใช้สุภาษิตแล้วคำพังเพยนะคะ ค่ะหลังจากที่คุณครูนะคะมีตัวอย่างนะคะสำนวนสุภาษิตคำพังเพยให้นักเรียนดูแล้วนะคะครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนหาคำสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตนะคะใส่ในประโยคให้ได้ใจความสมบูรณ์ถูกต้องแล้วเขียนความหมาย ดังเช่นตัวอย่างนะคะครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะข้อหนึ่งการแต่งงานในปัจจุบันไม่ค่อยมีการจุดๆๆเหมือนในอดีตครูก็เติมว่าคลุมถุงชนนะคะนี้คลุมถุงชนเสร็จแล้วนักเรียนนำ คำมาใส่แล้วหมายถึงอะไรใส่ให้ครูด้วยนะคะทั้งหมดมีห้าข้อนะคะทำลงในสมุดนะคะแล้วส่งในในในอัลบั้มของวิชาภาษาไทยนะคะ ขอจบการสอนไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ